สวัสดีค่ะอีแตนกิจเจริญยนต์การช่างอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะก็ กลับมาจากกำแพงเพชรแล้วนะคะแล้วก็มาขึ้นรถต่อนะคะคันนี้เนี่ยค่ะไปอ่า อุบลรัตน์นะคะอุบลรัตน์ขอนแก่นนะคะพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ กันกรกฎาคม <coughs> เดินทาง ขึ้นสไลด์นะคะเตรียมเดินทางนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นบรรทุกสิบถึงสิบสองตันนะคะเช่นเคยนะคะ อ่า จะเป็นเครื่อง Isuzu Turbo สามพันอินเตอร์กระบะมิเนียมนะคะระบบระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ ถ้าเป็นตัวท็อปนะคะเป็นตาหกตัน นะคะ ไฟฉาย พี่อังเป่าน้องมีตังนะคะ หนึ่งคันนะคะพร้อมออกเดินทางคืนนี้นะคะ ก็เลิกเช้าเลยนะคะ ถึงบ้านก่อน แปดโมงเช้านะคะ กำลังเป็นรุ่นยอดฮิตนิยมตอนนี้นะคะรุ่นบรรทุกสิบถึงสิบสองตันนะคะ คันนี้ก็สีเขียวสดใสอีกเช่นเคย ดูหน้าให้เขา เกี่ยว
ตอนนี้ เราก็ ก็ เอารถขึ้น แล้วก็ไปไปต่อกันแก้จ้า
อะไรนะ
เอาบอลพาเที่ยวไง ไปต่อ
เป็นไปไงนะไปกำแพงเพชรมาเป็นไงบ้างคะ
จะรู้ไหม เรามองไปเรื่อยเลย
คันนี้นะคะเป็นรุ่นบรรทุกสิบถึงสิบสองตันนะคะเครื่อง Isuzu Turbo สามพัน Inter นะคะระบบเบรกจิฟฟี่นะคะก็เป็นอ่าตัวท็อปนะคะตัวท็อปนะคะเป็น ที่กำลังนิยมอยู่เลยตอนนี้เนาะ ความกว้างของตัวรถนะคะจะกว้างอยู่ที่สองเมตรสิบนะคะเฉพาะกระบะบรรทุกนะคะยาวสี่เมตรนะคะแล้วก็สูงเมตร อ่าสูงเมตรหกสิบนะคะเมตรหกสิบเป็นสเปค เป็นรุ่นรถที่นิยมกันนะคะตอนนี้ ขายดีก็จะเป็นรุ่นนี้เลย
นั่งเงินก็ดู
ปลายทางนะคะเป็นอ่าอยู่อุบลรัตน์นะคะ ตำบลอะไรนะบ้านดุง บ้านดุง แล้วก็อำเภออ่า อุบลรัตน์นะคะจังหวัดขอนแก่นเรานะคะ ทักทายได้นะคะฝั่งโน้นลูกค้าเยอะเลยนะคะผ่านไปผ่านมานะคะที่ผ่านการจอดแวะปั๊มนะคะเจอกันก็สามารถทักทายทีมงานได้นะคะ ฝากติดตามผลงานนะคะอีแต๋นอู่กิจเจริญยนต์การช่างนะคะอำเภอจรัสจังหวัดชัยภูมิของเรานะคะ
มันเข้ามันเข้ามัน แล้วตัด เอาไปเลย